ฉันทำนิกะห์ท่านนายสมชาย ลือกระโทก
ผมรับคำนิกะห์นางสาวโซเฟียด้วยมะฮัดที่ตกลงกันไว้
บาไค ฝากน้องสาวของแบร์ด้วยนะ
ครับแม่
เฟียอยากขอบคุณนายก ที่เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ในเวลาเดียวกันให้พวกเรา เฟียไม่เคยรู้สึกขาดตรงนี้เลย ขอบคุณพี่ชายบางลี พี่ชายแสนดีของเฟีย เฟียเข้าใจในทุกอย่างที่แบร์ทำและเฟียอยากจะบอกแบร์ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เฟียก็จะเป็นน้องสาวของแบร์ตลอดไป สุดท้าย เฟียอยากขอบคุณพี่ไข่ คู่ชีวิตของเฟีย ขอบคุณที่เสมอต้นเสมอปลายตลอดมา และเฟียขอให้เราเป็นแบบนี้ตลอดไป
นี่ใจคอจะไม่ให้ฉันมาร่วมวงด้วยจริงๆเหรอ แบเลง
นี่
ทำไมลูกถึงได้กลมแบบนี้เนี่ย
นี่คุณมาได้ยังไงอะนี่
ลูกฉันแต่งงานทั้งทีทำไมฉันจะมาไม่ได้ล่ะ
คุณมางานแต่งลูกของเราเหรอ
แม่นี่
ปักไทย
ใครกิน มานั่งบอก
นั่นมะเหรอ
ให้จารี นี่มาเอง
เดี๋ยวนี่มันอะไรกัน นี่
แล้ว นี่บักไข่ คือลูกของมะ
ใช่ บักไข่คือลูกของมะ
เดี๋ยวนี่มันอะไรกัน
ไข่คือลูกของคุณ ที่กำลังจะแต่งงานกับโซเฟียลูกสาวของผม แล้วโซเฟียก็คือลูกสาวของคุณ
อย่าบอกนะว่าพวกแกเป็นพี่น้อง ที่กำลังจะแต่งงานกันน่ะ
มันเรื่องจริงบ่ครับแม่
ไม่ เราไม่จบแบบนี้ จริงๆแล้ว บักไข่ไม่ใช่ลูกของมะผมจริงๆมะก็เพิ่งจะได้บอกความจริงกับบักไข่ก็วันนี้ บักไข่ คือลูกติดของพ่อหมาย ที่มะและพ่อหมายไม่อยากให้ลูกมีปมด้อยเรื่องพ่อแม่ แต่แล้วยังไงล่ะ จากที่ผมไม่เคยเจอมะมาหลายสิบปี วันหนึ่งเขาก็กลับมาแบบไม่ทันตั้งตัว ใครจะไปกล้าคุยด้วยวะ ต้องทำตัวยังไง ต้องรู้สึกยังไง มันบอกไม่ถูกจริงๆ
ลี มะขอโทษนะลูกนะ มะรักลีนะลูก ที่ผ่านมาเนี่ย มะไม่เคยลืมลูกคนที่มะรักคนนี้ได้เลย มะดีใจ ที่มะได้เจอลีอีกนะลูกวันนี้ มะดีใจมากเลยลูก
มาอย่าทิ้งดีไปอีกนะ
มะไม่ทิ้งแล้ว ไม่ทิ้งแล้วลูกมะสัญญา มะสัญญา
มา
มองกล้องครับครับ พร้อมนะครับ1 2
แบร์ตรงกลางหน่อย
ใช่ ยับอีกนิดครับ นิดเดียวนิดเดียว อีกนิดนึงครับแบร์ โอ้ยแบร์ครับมันบ่ได้ครับ
มึงมาทำเอง
มันเอียงครับแบร์
มันเอียงอ่ะ
นิดเดียว เอาแบร์ลองยางมาเบิ่งสิครับ นะ
มันตรงตั้งนานแล้วไอ้บักไข่
ฮะ ตามใจแบร์แล้วกัน
ฝากขอบคุณบังลีกับบักไข่ด้วย ขอบคุณมากค่ะ
พี่เจ้ยไม่สนใจทำบ้างเหรอจ๊ะ
อีใจไอ้แม่นบอย มีใจ
มา
ว่า
ดีนะ ว่าเป็นใครของเจย แต่เป็นใครของใคร สู่เขาเด้อบักไข่ ฮอดรอบหน้าจังติ
อย่าโดนตัวน้อง
ผมโดนอะไรผมโดนตัวน้องคุณตรงไหนคุณพูดดีๆกับผมได้ไหมเมียเพื่อนเนี่ยฮะผมโดนตัวน้องคุณตรงไหน ไม่ตายแล้วบอกเพื่อน
โอ้ย เอ้า ไปไหนวะโดน
แล้วมึงจะไปไหน
คืนห้องปวดหัวว่ะ
มาคุยกับกูหน่อยสิ
พรุ่งนี้ได้ป้า
ตอนนี้เลยกูซีเรียส
กูเหนื่อย
กูบอกว่าตอนนี้เลยกูซีเรียสคุยกับกูหน่อย
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ หงุดหงิดมาทั้งวันแล้วเมนมา
ใช่เม่นมาปากมึงนี่ยังเหมือนเดิมนะ เอ๊ะ นี่มึงยังกินยาซึมเศร้าอยู่อีกเหรอ
ไม่ใช่ยาซึมเศร้ายาแก้เครียดอ่ะ
แต่กูไม่เห็นมึงกินนานแล้วนะ
ก็กูเครียดกูก็เลยกลับมากิน
กูนี่สงสารมึงจริงๆครอบครัวมึงด้วย เฮ้ย ตั้งแต่กูรู้จักกับครอบครัวมึงนานนะ ตั้งแต่เล็กจนโตกูว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงไหนเลยมันอยู่ตรงนู่น นู่น
โทษใครวะ
กูถามอะไรมึงหน่อยได้ปะ
อะไร
มึงดูสิ แม่มึง ก็หนีตามชู้ไปอยู่อีสานนู่น และอีโซเฟียนะแม่งเพิ่งเรียนจบมาหมาดๆก็รีบจะแต่งงาน คัน ส่วนไอ้ไลลาก็ใช่ย่อย
อยู่ดีๆเฮาไปแตะเนื้อต้องตัวสาวมุสลิมจังสิได้บ่
ไม่ได้ไม่ได้เลยบางคนอ่ะเขาเคร่งเขาถือแต่หนูไม่ถือ
ก็ใช่ย่อยค่ะ ไม่ถืออะไรเลย มึงคิดเหมือนกูปะ กูว่าครอบครัวมึงอะ แรดกันทั้งบ้าน
โอ้ยอีนี่ปากหรือว่าอะไรวะเนี่ย
กูว่าทุกอย่างอะ มันมีต้นสายปลายเหตุ มึงรู้ไหมว่ามันคืออะไร
อะไรวะ
ก็ไอ้ตระกูลมาโซยาวีอะไรของมึงอะ ใครเป็นคนตั้งชื่อวะ
ก็ ปู่ทวดกูไง ต้นตระกูลเชื้อสายเจ้าเลยนะมึง
แต่ไอ้คำว่ามาโซยาวีมันคือการตัด กระเจียวอะ
มันเขียนคนละแบบของกูอะมาโซยาวีมีโรเรือการัน
มันต่างกันตรงไหน
เอ้ามีการันกับไม่มีการันความหมายมันก็ต่างกันอยู่แล้ว
นี่ไงกูว่าแล้ว ถึงว่าน่ะไอ้ต้นตระกูลมาสุยาวีตระกูลดังของมึงในปัตตานีเนี่ย มันต้องแรด เล็กน้อย ถึงปานกลาง
โอ้ยอีนี่มึงหาว่าครอบครัวกูแรดเหรอ
ใช่ครอบครัวมึงแรด มึงเครียดเหรอ
เออดิ
เครียดเหรอมึงก็โดดน้ำตายไปสิ กูไปละ กูขอเบรกกับครอบครัวมึงแป๊บกูจะประสาทแดก แรดทั้งบ้าน โดดน้ำตายไปสิโดดไปสิ การครอบครัวมึงด้วยนะอุ้ยแรดจริงๆ
ไม่ช่วยเหี้ยอะไรกูเลย
ครอบครัวมึง
กูแรดไหมเนี่ย